บอย ปกรณ์ และสมาชิกในครอบครัวเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ค่ะ เป็นคุณลูกที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่จัดสรรเวลาพาคุณแม่ไปทำบุญในวันคล้ายวันเกิดค่ะ
มีความสุขมากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
จากใจผมคนเดียว
อ๋อ
นะครับ Happy Birthday ครับ
ให้ลูกมีความสุขมีความเจริญปลอดโรคปลอดภัย
ก็แข็งแรง
มีคนรัก
โอเคบาย
มีคนดูแลเยอะ
ผู้จัดทำคลิปก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ